สวัสดีครับวันนี้อยู่กับการ Cash Free Fire นะครับ มาเริ่มกันเลย ท่านสีสีนะครับ อ่าอันนี้จะลงในช่องหลัก ช่องรองจะอยู่ใน TikTok นะครับผม มีสองช่องนะครับ โอเค มาเล่นตานี้กัน ในชนะบาป ตอนนี้ช่องเรา
I trained myself for this on Bermuda.
ไฮไลท์ไปแล้ว โอ้ยอาการง่วงอีกแล้ว อ่าไม่ได้นาน ขอวอร์มมือก่อน ตอนนี้
ขอของหน่อย
ผมไม่ค่อยถนัด
First blood.
เรียบร้อยเพื่อนแตกแล้ว
พบศัตรูแล้ว
Double kill.
ช่วยเพื่อนก่อน
ขอบคุณนะ
ร้อยตาย เล่นนะ
ขอของหน่อย
อันนี้ไม่ปืน ตัวนั้นตอนนี้มีอีเสิร์ต ช่องแคบชเวดากองชเวดากองกองเก๊ง เดี๋ยวนี่กันต่อ ช่องแคบชเวดากองกองเก๊งกองแก๊ง
นี่สีที่อ่อนแล้วเนี่ย วันนี้ไม่มา
กองกองกองแก๊ง อ๋อ ตอนนี้จบก่อน
First blood.
อืม
เยี่ยมเลย
Double kill.
จะเสร็จแล้ว มาแล้วผู้สาวว่าปึ้ง ทำไมฮะ
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
คนตอนนี้ขออีกแป๊บเดียวแล้วไปนอนเลย เอา โอ้ ขออนุญาตปิดกัน